รีวิวใช้จริงๆ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวพัดลมติดรถแบบสองใบพัดนะครับ นี่เพิ่งได้มาเดี๋ยวจะลองติด แล้วก็เดี๋ยวลองใช้จริงๆ มาดูว่ามันเย็นแค่ไหนยังไงนะ มีพัดลมก็จะเห็นว่านี่ฮะ เป็นสอง สองฝั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบพัดแบบห้าแฉกนะครับ ใบพัดแบบห้าแฉก นี่ เอ้ย มันหมุนปรับได้ด้วยนี่ เออเนี่ย มันปรับ มันปรับได้ด้วยเนี่ย หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนลง หมุนขึ้นนะเนาะ เฮ้ยเจ๋ง นี่ฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็นแกน เป็นแกนมัน ตรงนี้เป็นช่องใส่สำหรับตัว ตัวล็อก มันจะมีตัวล็อกแยกมา คือตัวนี้ มีตัวล็อกแยกมาให้ใส่กับ ใส่ล็อกกับตัวนี้ครับ เนี่ย แต่ต้องเอา เอาเบาะขึ้นให้ ให้เห็นแกน แกนเสียบ ตัวรองเนี่ย รองคอเนี่ย แล้วก็เอานี้ใส่ แล้วก็ตัวหมุดตรงนี้ก็ เชื่อมกับตรงนี้ แล้วก็จะมีสาย น่าจะ USB นะ อ่า USB ใช่ ยาวพอสมควรครับ เพราะผมดูมาสายนี้มันยาวประมาณ โอ้ย เมตร เมตรแปดสิบเลยไหม เพราะตอนแรกผมกังวลว่าถ้าเกิดว่าติดไว้ข้างหลังเนี่ยครับ มันจะ สายมันจะยาวถึงไหม เพราะว่าผมไม่ได้มี USB ที่อยู่ตรงที่วางแก้วอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันต้องข้ามมาตรงข้างหน้าเลย สำหรับรถที่เป็น Mazda สองก็เลยเนี่ยครับ ดูความยาวสายไปแล้ว น่าจะถึงพอดี เฮ้ย มันดูดีอยู่นะ เออ ทรงมันดูแบบเรียบดี อันนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ ปุ่ม power เออ มันก็ดูไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อนนะ เดี๋ยวมาลองดู มาลองติดกัน ติดแล้วเป็นยังไง แล้วตอนเปิดเย็นไหม ไป เรื่องคือ ชอบอันนี้มากเลยครับ อันที่เป็นตัวแกนเนี่ย มันสามารถ ไม่ต้องใช้ กลไกอะไรเลย มันสามารถเปิดออก ด้วยการแค่เรา เราง้างตัวนี้ฮะ ด้านบน ง้างตัวด้านบน มันก็จะ เอ๊ะ มันไม่ถนัดเพราะผมใช้มือเดียวนะ นี่ฮะ ง้างด้านบน เห็นไหม ตัวนี้ก็จะออกมาเราก็นี่ แล้วมันก็จะเปิดอย่างนี้ครับ แล้วเราก็เอาไปงับ งับกับตรงนี้ นี่ฮะ ขนาดผมทำมือเดียวนะ ทำให้ดูไปเลยก็ได้เนาะ ว่าทำมือเดียวเนี่ยมันยัง มันยังได้ไหม มันง่ายแหละ แต่ว่าผมมือเดียวไงตอนนี้ จับ จับกล้องอยู่ นี่ฮะ แล้วก็งับเข้าไปจากตรงนี้ อ่า โอเค เดี๋ยว ต้องสองมือแหละ สองมือ อ่ะ เดี๋ยวงับก่อน งับเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่ามีร่องให้คุณเลือกได้ว่าร่องหนึ่ง ร่องสอง หรือร่องสามนะครับ ตามความ ขนาดของไอ้ตัวแกนเนี่ย เออ ถ้าเกิดเป็นขนาดนี้ก็เป็นร่องสามมันก็กด เข้าล็อกก็ดังแกลกพอดีนะครับ นี่มันก็จะได้แกนมาแล้ว พร้อมใช้นะครับ แกนที่มีตัวหมุดตัวนี้รอเสียบกับไอตัวพัดลมเรา อ่ะโอเค ไปขั้นตอนต่อไปครับ ไป เราก็จะเอาพัดลมติดตั้งเข้ากับตัวแกนนะครับ ก็ง่ายๆอ่ะแค่เอารูตรงเนี้ย เสียบเข้ากับหัวหัวกลมๆตรงนี้ ตรงนี้มันสามารถหมุน หมุนได้ด้วยนะนี่ อาจจะหมุนปรับให้มันหลวมก่อน แล้วเสียบเข้าไปแล้วค่อยปรับให้มันแน่นนะครับ อ่ะไม่รู้มือเดียวทำได้ไหม โอเค ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไป ลำดับต่อไปก็เอาตัวสาย อ่ะเสียบกับช่อง USB นะครับ ช่อง USB เอื้อมนิดนึง มีว่างไหมเนี่ย อ่ะสมมุติเสียบกับช่อง USB ช่องนี้ ที่เป็นจากที่ต่อบุหรี่เนาะ มันจะได้ไฟแรงหน่อย โอเค เสียบเรียบร้อย เราอาจจะต้องมาเก็บสายอะไรให้เป็นระเบียบอีกทีนะ ไม่เป็นไรนี่ลอง โอเคครับ แล้วก็ลอง คราวนี้จะลองกดเปิดนะ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โคตรเย็น นี่ให้มีสองตัว สำหรับเบาะนี้คนหนึ่ง แล้วก็เบาะนี้คนหนึ่ง โอ้ยเย็นว่ะ เออ เฮ้ยเย็นสบายอ่ะ สำหรับคนที่แบบว่า เอ้ย ขับเป็น Grab car Grab driver เหมาะสำหรับติดนะครับ ลูกค้านั่งร้อนๆตอนเอ่อเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ย เราเปิดแอร์เราอาจจะเย็นอยู่ข้างหน้านะคนขับ ข้างหลังยิ่งเป็นรถเล็กๆ รถอีโคพวกนี้แอร์อาจจะไม่ถึงนะฮะ เฮ้ย มันช่วยได้เยอะเลยว่ะ เมื่อกี้ปิดคือผมก็ยังร้อนเลยนะข้างหลังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตอนเรากดตรงเนี้ยครับ มันก็จะเป็นการวนเบอร์ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็ปิด เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วปิด ลองอีกรอบนะ เฮ้ย เบอร์หนึ่งก็เย็นแล้วอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือแบบสิบเต็มสิบ คือเย็นแบบเย็นขึ้นมาเลยอ่ะ อ่านี่เบอร์สองกดอีกทีก็เป็นเบอร์สอง กดอีกทีก็เป็นเบอร์สาม เอออันนี้ อันนี้ อันนี้เย็นสุด เบอร์สามแรงเลย อ่าแต่ก็จะมีเสียงเนี่ยนะ แต่ก็ไม่ได้หนวกหูมากก็เสียงพัดลมปกติ เออ มันก็เปิดทีสองอันเลย หรือถ้าเกิดเขานั่งตรงนี้เหรอ อ่า ถ้ามีคนมานั่งตรงนี้ แล้วหันเข้าตัวเองไปเลยสองอัน จบจบจัดไปครับ อือหืออย่าง อย่างเย็น เย็นจริง คือเย็นเลยอ่ะ เย็นเลยอ่ะ เพราะด้วยเพราะด้วยความที่อ่าในรถเนี่ย มันมีแอร์ด้านหน้าอยู่แล้วถูกไหม มีแอร์ด้านหน้า โซนด้านหน้ามันเย็น มันไม่ใช่เป็นอากาศร้อนที่มันถูกดูดมาไง คือถ้าเราเปิดพัดลมข้างนอกอาจจะมีแบบอากาศร้อนที่ ที่ยัง ถูกดูดเข้ามาแล้วเป่าออกมาก็ยังร้อนอยู่ เหมือนเราอยู่ในบ้านแล้วร้อนอ่ะ เราพัดยังไงก็จะเป็นลมร้อน แต่ว่าเนี่ย มันเย็นว่ะ คือเราเปิดตอนนั่งเนี่ยมันไม่โดนแอร์มันรู้สึกร้อน พอเราเปิด เป็นลมเย็นน่ะ เป็นลมที่มีความเย็นน่ะ อุณหภูมิเย็นน่ะออกมา ซึ่งมันไม่ได้ไม่ได้ใช้กลไกอะไรเรื่องอุณหภูมินะครับ มันก็คือพัดลมปกติแต่ลมนี่มันอาจจะมาจากแอร์ด้านหน้าไง มันก็เลยข้างหลังก็เลยเย็นด้วย เฮ้ย โอ้โห อันนี้ work work จริงว่ะ ช่วยได้เยอะเลยอ่ะ นี่คือแค่เบอร์หนึ่งนะ ผมว่าแค่เปิดเบอร์หนึ่งคือฟินแล้ว จริงๆ เฮ้ย ราคาร้อยกว่าบาทว่าคือ โอ้โห คือราคานี่คือมัน เอาซื้อซื้อมาเล่นได้อะเอาจริงๆ แต่ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าอายุการใช้งานจะเป็นยังไงนานไหม แต่สักสักสามสี่เดือนมารีวิวอีกทีแล้วกันนะ อันนี้คือแบบเพิ่งแกะเลยเพิ่งติดตั้งเลยเหมือนกัน เดี๋ยวสามสี่เดือนมารีวิวอีกทีนึงเหมือนกันนะครับว่า ว่าเป็นยังไง ล่าสุดผมเพิ่งรีวิวไอ้ตัวนี้ไปใช่ไหม นี่ฮะ เห็นมีคอมเมนต์บอกว่าต้องใช้นานๆนะเดี๋ยวมารีวิวอีกทีกันผมผมผมซูมให้ดูว่าใช้จริงนะครับ ว่ามันติดตั้งอยู่จริงๆนะ แล้วมันก็หนึบจริงอันเนี้ย และใช้ง่ายด้วยไอ้ตัวเด้งด้านข้างอ่ะไม่เป็นไร นี่ฮะ ปิด ข้อเสียของมันคืออาจจะต้องวนแล้วปิดเหรอ ไหนต้องวนให้ครบสามแล้วปิด เฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วผมว่ามันติดตั้งง่ายนะ แล้วก็เอาออกก็ง่ายนะ ผมว่าแค่เอาออกก็แค่ ก็แค่ดึง ดึงตัวสายออกใช่ไหม แล้วก็ ไอตัวปลดล็อกตัวเนี้ย มันใช้นิ้วเดียวนี่ไง เห็นไหม นี่ไง หลุดเลย อ่า สมมติบางบางครั้งคุณไม่ต้องการติดไว้ นี่ครับ ก็หลุดมาเป็นก้อนเลย แล้วก็ คุณก็โยนไว้หลังรถ จบ เฮ้ย เจ๋งจริงว่ะ แล้วมันราคาแบบ ผมแปะลิงก์มาให้นะครับ ที่ซื้อจากร้านนี้มันมีเยอะมากหลายร้านนะ แต่ผมก็ดูดูหลายรอบอะว่าร้านนี้น่าจะโอเค แล้วก็สายยาว เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้นะครับ กดเข้าไปดูแล้วลองไปเปรียบเทียบกันเอง ผม concern เรื่องสายอย่างเดียวอะแต่ว่าถามว่าลมแรงไหมลมแรง ใบพัดห้าใบสองฝั่ง ปรับได้ซ้ายขวาเนี่ยฮะ เออ ปรับได้แค่ซ้ายขวานะ บนล่างไม่น่าขึ้นนะใช่ไหมเออ แค่ซ้ายขวาอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ เออ คนเดียวก็อัดไปเลยสองตัว นั่งสองฝั่งก็ได้ เบาะนี้ก็ได้ เบาะนี้ก็ได้ อ่า โอเค จัดไป ประมาณนี้ รีวิวใช้จริงๆนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ มีประโยชน์คิดว่าชีวิตคุณดีขึ้น และเป็นของที่ผมใช้จริงๆ เดี๋ยวมาแชร์กันไว้ ไม่มีการจ้างรีวิว ไม่มีการอวยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นรีวิวแบบจริงๆเลย ก็รีวิวจริงขอบคุณมากนะครับ มีอะไรเดี๋ยวมาทำแชร์กันไว้ใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูกล่องมันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ Vehicle Fan Duo Headed USB Power นี่กล่องมัน เอฟ โฟร์ สองศูนย์หก อันนี้คือชื่อรุ่นป่ะ เอฟ โฟร์ สองศูนย์เจ็ด เออน่าอันนี้น่าจะเป็น เอฟ โฟร์ สองศูนย์เจ็ด